ดวงของชาวลัคนาราศีพิจิก ในเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ มาดูกันว่า ในเดือนพฤษภานี้ดวงของชาวพิจิกจะเป็นยังไงนะครับ ในเรื่องของการเงินนะเนี่ยการเงินมีเงินใช้จ่ายคล่องมือขึ้นเลยนะครับ ถ้าคุณติดขัดเมื่อเดือน เมษาที่ผ่านมานะเนี่ย การเงินคุณเริ่มกลับมาดีแล้วนะครับ กลับมา smooth เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการปล่อยเงินเนี่ย ลูกค้าจะเยอะในช่วงเวลานี้นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ถือว่าการเงินกลับมาดีนะครับ มีเงิน มียอดปล่อย ตัวนี้นะครับ รอคอยอะไรอยู่นะไพ่บอกว่า จะมีข่าวดีเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์นะครับมีเรื่องเซอร์ไพรส์เข้ามานะ หมดทุกข์หมดโศกตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณรอประกาศ ผลอะไรบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นไปขอสินเชื่ออย่างเงี้ย มันก็กู้ได้กู้ผ่าน ประกาศผลเรื่องการสอบอย่างเงี้ยการสอบไปแล้วสัมภาษณ์ไปแล้วรอประกาศผลก็ประกาศผลก็มาเป็นเรื่องดีประกาศผลว่าได้อย่างเงี้ยนะครับ อยากจะเรียนต่อก็จะได้เรียนนะ นะครับ ปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยอย่างนี้ได้นะครับการงานตำแหน่งในเลื่อนขั้น ชาวลัคนา ราศีพิจิกเนี่ย ได้ทำงานที่ตัวเองไม่ถนัดและดี นะครับถ้ามีข้อเสนอมาก็ให้รับข้อเสนอนั้นเลยนะครับอย่าลังเลนะ ตัวนี้การเงินน่ะการเงินยังดีเป็นปกติเลยเห็นไหมเนี่ยมีเงินตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงท้ายๆเดือนเนี่ยนะครับการเงินก็ยังมาต่อเนื่องเลยนะชาวพิจิกเนี่ย ใครมีที่แถบชานเมืองนะครับอยากจะขายมันจะได้ขายนะที่เล็กๆอ่ะ หรือใครที่มีธุรกิจอยู่ชานเมืองนี่คือธุรกิจจะเริ่ม เดินหน้าเริ่มเฟื่องฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเงินเริ่มสะพัดขึ้นนะ เนี่ยตัวนี้ การเดินทางนะครับมีเกณฑ์เดินทางไกลไกลสุดคือต่างประเทศใครที่อยากไปต่างประเทศจะได้ไปนะครับ ใครที่เป็นวิศวกรอยู่แล้วนี่คืออาชีพเหล่านี้ก็เหมาะกับคุณอยู่แล้วนะครับ ใครที่เป็นกัปตัน เป็นแอร์ โฮสเตสเป็นสจ๊วตอย่างเงี้ยนะครับ นี่เหมาะกับคุณถูกโฉลกอาชีพเหล่านี้นะครับ ใครเป็นตำรวจทหารข้าราชการก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ตัวนี้นะครับ ตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้รถใหม่ด้วยในเดือนนี้นะชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับก็ถือว่า มีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับในเดือนนี้นะชาวพิจิกนะ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ